สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ประมาณบ่าย 3:40 น.นะครับ อังคารที่26พฤษภาคม2563ครับผมมาเดินเที่ยวที่ เซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับ ในรอบ2เดือน ตั้งแต่ปิดห้างมานะครับก็เพิ่งมีโอกาสได้เข้ามานะครับ กำลังจะเดินขึ้นไปชั้น3นะครับผู้คนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่า คนจะเยอะมากแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ขึ้นมาชั้น3นะครับ ก็อยากจะมาดูว่า ในส่วนของร้านอาหารเนี่ยเวลานั่งแล้วเวลาเขาทาน กันยังไงนะฮะ โอเค ที่เห็นเนี่ยก็เป็น MK ฮะ MK ก็นั่งทานกันห่างๆคนไม่เยอะนะครับ อาคารนะอันนั้นยังนั่งได้ นั่งหันหน้าด้วยกันได้นะครับ หัวเส้งหง นี่ S&P ครับ เป็ดปักกิ่งครับโอ้โหคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันเนื้อนิคุย่าเนี่ยปกติเป็นร้านปิ้งย่างที่ผมมาทาน ประจำนะครับ ก็มาดูว่า ต้องปฏิบัติตัวไงนะครับ ก็ ทานครั้งละไม่เกิน47ท่านนะครับ มีด้านกั้นข้างหลัง แต่ก็ยังนั่งทานคุยด้วยกันได้นะครับ อีเกีย คนไม่ได้เยอะมาก หลวมๆสบายๆครับไม่เยอะคนไม่เยอะอย่างนี้ดีกว่า ผมจะเดินเข้ามาดู B2S หน่อยฮะ New normal เข้ามา B2S แล้วครับ ผมเดินออกจาก B2S มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเดินไปดูในส่วนต่างๆบ้างนะครับ นี่เป็นร้านขาย เครื่องดนตรีครับ นี่ยังอยู่บนชั้น 3 นะครับ ทางธนาคาร ตรงนู้นก็เป็น Social Distancing อยู่ เดินมาถึงร้าน Apple Store หรือว่า iStudio นะครับ ก็มีการให้คนนั่งรอแล้วก็เซ็นชื่อ เข้าร้านเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ MacBook Air มาใหม่ สินค้าใหม่เยอะเลยนะครับ แต่ผู้คนน้อย เข้าไปก็จะต้อง เว้นระยะนี่ฮะ ลูกค้าที่เข้ามา 25 ท่านเห็นไหมฮะ iPhone SE จองได้แล้ว นี่ร้านกาแฟ Amazon ก็ต้องนั่งรอห่างๆอย่างเงี้ยครับ Oppo มาที่ร้านบาจาครับมีรองเท้ารุ่นใหม่ด้วย สีสวยเชียวสีส้ม ก็จำกัดลูกค้า ไม่เกิน 15 คนเหมือนกันครับ ของกินเพียบเลยฮะข้างล่าง ร้านนาฬิกาครับ ชั้น 2ครับชั้น 2มองขึ้นไปข้างบน เดินมาถึงหน้าซูเปอร์สปอร์ตนะครับซูเปอร์สปอร์ต ขายอุปกรณ์กีฬาครับ ซูเปอร์สปอร์ตก็ต้องมีจุด เช็คอินเช็คเอาท์เหมือนกันนะครับเข้าไป นี่ฮะ ต้องตรวจวัดไข้ ผมจะเดินไปที่ขึ้นกลับเมื่อกี้เดินลงมาใช่ไหมฮะเดินลงมาจากชั้น3เดินลงมาชั้น2นี่ขึ้นไปชั้น3ไปที่ food center ครับ food court ไปหาอะไรทานหน่อยฮะ Texas Chicken ครับ ด้านนู้นเป็น MK ครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นอะไรเหม่งนัวนัว อาหารเวียดนามหรือเปล่า แต่นี้นั่งด้วยกันได้นะครับ นั่งหันหน้าทานด้วยกันได้ มาที่ food court ครับ food court นะ food court ต้องทำไงบ้าง ผมเดินเข้ามาที่ food court แล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าคนเยอะนะครับก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่า แน่นอนครับก็ต้อง Social Distancing ครับ ห่าง นั่งห่างนะครับ นั่งเป็นจุดๆนี่ฮะจะต้องห่างกันเลย ผมว่าจะทานข้าวมันไก่หน่อยฮะ เอาข้าวมันไก่ครับ ลองดูไปรอบๆนะครับ คนไม่เยอะนะครับ จาก ข้าวมันไก่ก็มาทานไอติมหน่อยนะฮะ สวัสดีครับแฟนรายการครับหลังจากที่ผมได้ทานอาหารเสร็จนะครับแล้วก็ไป นำบัตรไปคืน เงินนะฮะไป เอาบัตรไปเปลี่ยนเป็นเงินสดมาที่ยังเหลืออยู่นะครับ เชื่อไหมครับเขามีถุงให้ด้วยฮะ นี่ฮะใส่ถุงอันนี้เป็น New normal แบบใหม่ฮะใส่ถุง นี่ครับ โอ้เรียกว่าแบบป้องกัน safety ทุกอย่างเลยครับ เซ็นทรัลนี้เขาดูแลลูกค้าดี ดูแลลูกค้าดีมากๆเลยนะครับ นี่ฮะดูบรรยากาศฮะผู้คนก็ยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็การนั่งก็ห่างๆกันครับ อันนี้ร้านอาหารเกาหลีครับ ปิ้งย่าง ก็ยังนั่ง คุยกันได้อยู่บ้างนะฮะ นี่มาอีกมุมหนึ่ง อันนี้เป็นฮาจิบังราเมง นะฮะก็มีกั้นเหมือนกันนะครับ ซิสเลอร์ ซีเคอร์ก็โล่งไปเยอะเลยนะครับปกติแน่นเลย ปกติซิสเลอร์แน่นเลยนะครับ นูนสเวนเซ่นครับ แบล็คแคนยอน ผู้คนไม่เยอะนะครับแต่รายการ นี่พิซซ่าคอมพานีฮะ ผมตัดมาทาง บาร์บีคิวพลาซ่าหน่อย บาร์บีคิวพลาซ่านี่ก็ ลดราคาไปเยอะเหมือนกันนะ นี่ทานคนเดียวก็ได้ บาร์บีคิวพลาซ่าครับ คนเงียบไปเยอะเลยครับ อ๋อมีที่กั้นด้วย สีฟ้า สีฟ้านี้ไม่มีสักคนเลยครับ น่าเห็นใจนะ โอ้โห ดูนะฮะโอโตย่านะมีอยู่2โต๊ะ คัตสึย่ามีโต๊ะ2โต๊ะเหมือนกันครับ ชาบูตงราเมง ชาบูตงราเมงไม่มีสักโต๊ะเลยครับไม่เห็นสักโต๊ะเลยครับแฟนรายการ โอ้โห แสดงว่า ลูกค้า หายไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่ชั้น2ไปที่ C1 ก่อน ซูชิเด่นนี่ ยังปิดอยู่เลยครับ นูนิโอสุกี้กับแจ่วฮ้อน ด้านล่างนะขายอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับชั้น1อันนี้เย็นตาโฟทรงเครื่อง อาจารย์มาริกาครับ เดินปรุง มีอยู่โต๊ะเดียวครับ นี่ร้านหรอยแรง ไม่มีสักโต๊ะเลย เกียงลูกชิ้นปลานะเมื่อก่อนก็ทานประจำเหมือนกัน หัวมีนิดหน่อยครับ ร้านนี้เป็น ส่วนของธนาคารนะครับธนาคารกรุงเทพครับ ก็มีการเว้นระยะห่าง Social Distancing แบงก์ออมสินคนเยอะครับใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะเดินไป C1 ครับชั้น2 เดินไป C1 นะครับ โน่นอยู่ตรงนู้น นู่นครับ C1 เวลามาซื้อของเซ็นทรัล ไม่มีอะไรครับส่วนใหญ่มาซื้อหนังสือ จ่ายค่าเน็ต แล้วก็อาจจะดูเสื้อผ้าอะไรนิดหน่อยหลังๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ อันนี้เป็นส่วนใหญ่ชั้น2นี่ก็จะเป็นคลินิก เสริมความงามนะครับโอ้โหค่อนข้างเงียบเลย เสียดครับ โอ้ social distancing เหมือนกัน นี่น้องเจอประจำฮะ2 เดือนไปเที่ยวไหนบ้างอ่ะ
ไปไหนไม่ได้ค่ะต้องอยู่บ้านอย่างเดียว
โอ้โห หนังสือใหม่หนังสือใหม่
หนังสือใหม่ตอนนี้ยังมีเข้ามาไม่เยอะค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในบล็อกค่ะ
เหรอคะ ไหนตรงไหน
เนี่ยค่ะบนเนี้ยค่ะ
เหรอคะ สวัสดีครับแฟนรายการครับเข้าไป ในร้านซีเอ็ดก็ได้ อนุสารอสทมา1เล่มนะครับนี่ฮะจะไปรีวิวให้แฟนรายการได้ ชมกันครับว่าเดือนพฤษภาคมการท่องเที่ยวประเทศไทยที่สารอสทพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ 17:15 น.หรือว่า 5 โมงเย็น 15 นาทีนะครับ ที่เห็นนี้เป็นร้านทรูนะครับถัดไปก็เป็นของ ดีแท็กนะฮะของทรูครับของทรู ของทรู ผมจะเดินเข้ามาเที่ยวในส่วนของห้างเซ็นทรัลแล้วนะครับ นี่เดินมาเที่ยวในห้างนะครับ ก็มี กระเป๋ารองเท้าอาดิดาสก็ลดนะครับ นี่ครับเดินเข้ามาเที่ยวในห้างแล้วครับ เซ็นทรัลเนี่ย เดินออกมานะครับชั้นหนึ่งเนี่ย จะมีร้านกาแฟอเมซอนอยู่ทางนู้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น Starbucks นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดู Starbucks ก่อนแล้วกันนะครับว่าผู้คนจะเยอะขนาดไหนนะฮะแล้วก็ไปที่อเมซอนครับ นี่อเมซอนครับโอ้โหอเมซอนคนก็ไม่เยอะเลยนะครับก็อาจจะเป็น Social Distancing นะฮะ อันนี้ Starbucks ครับ Starbucks ปกติคนจะแน่นนะฮะ นี่เขาก็เก็บโต๊ะ แล้วก็เว้นระยะห่าง นี่ฮะเก็บโต๊ะ เว้นระยะห่าง ปกติคนจะแน่นเลยนะฮะ จาก Starbucks เดี๋ยวลองเดินไปดู ทาง Amazon ครับ เขาบอกว่าอะไร จำกัด28ที่นั่งฮะ โอ้โหอเมซอน คาเฟ่อเมซอนก็โปร่งดีนะครับ นู่นนะฮะ โหพื้นที่ใหญ่มากเลยครับ ของ กาแฟอเมซอนนะครับอเมซอน คาเฟ่ โปร่งมากเลยครับ Social Distancing ไม่เกิน35คนครับ โปร่งมาก ไม่เกิน35คนนะครับ นะครับดูดิครับ ร้านก็น่านั่งดีด้วยนะครับ นี่เป็นร้านที่มาขายของ นี่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ มาถึงยูนิโคลชั้นหนึ่งก็มี Social Distancing กันนะครับ นี่ฮะก็จำกัดคนเข้าไปในร้าน ไม่เกิน169คนครับ ก็จะไม่ให้เกิน169คนครับ คือซูเปอร์สโตร์ก็ มาลดแลกแจกแถม ไม่ได้แถม มาลดราคาครับ ก็ต้องกระตุ้นยอดขายกันหน่อยนะครับช่วงนี้ ผมอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ กำลังจะไปที่จอดรถครับ นี่เป็นที่นั่ง สบายๆนะครับเหมือน <laughs> อารมณ์เหมือนสนามหญ้าเลยครับ อารมณ์ในห้างนี้ครับปูเขียวๆเหมือนสนามหญ้าเลยนะ เก๋ดีนะครับ ไอเดียดีแล้วก็ มานั่งเห็นอะไรเขียวๆนะฮะมี social distancing ด้วย ด้านล่างนั้นเป็น ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับที่เห็นนู่นนะครับไกลๆ นี่อยู่ชั้นหนึ่งครับ ผมกำลังจะลงไปที่ลานจอดรถนะครับ นี่ยามเย็นนะครับตอนนี้ก็ 17:30 น.ครับ ซับเวย์ครับนี่ร้านนี้ผมมาทานประจำ เป็นระยะครับลงชั้นใต้ดินแล้วครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับวันนี้ก็ ดีใจนะครับได้ มาเที่ยวเซ็นทรัลเวสต์เกตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถือโอกาสพาทุกท่านเที่ยวแล้วก็บันทึก ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเมืองไทยนะครับในการปิดห้างไป2 เดือนแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมลงมาถึงลานจอดรถแล้วครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ 17:30 น.ครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วกดทั้งหมด และฝาก สนับสนุนสินค้า ในช่อง Shopee ของผมตาม ลิงก์ข้างใต้นี้ด้วยนะครับมีสินค้า โอท็อปจากการบินไทยซิลมาซ่าใหญ่ไหมทองคำสับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้ง ผ้าพันคอสวยๆและ กาแฟ แล้วก็สินค้าที่หลากหลายนะครับมาช้อปปิ้งกันได้นะครับหรือ Line แอดนะครับ @ti333 หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ด้วยก็ได้นะครับ หรือใครจะเรียนหลักสูตร YouTube เป็นยูทูบเบอร์ออนไลน์เล่าเรื่องการหารายได้จาก YouTube ก็แวะเข้ามาเรียนได้ตามลิงก์นี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ